วันนี้ครับติดตามกันต่อนะครับสำหรับความประทับใจครับในการทดสอบนะครับ Isuzu MU-X 1.9 ในรุ่น Ultimate นะครับเริ่มต้นจากเครื่องยนต์ครับ 1.9 เทอร์โบ 150 แรงม้าที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ ซึ่งก็มี Partnership ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ อันนี้มาประทับใจมากทีเดียว โดยเฉพาะกับ 0 ถึง 100 นะครับทำได้ 14.95 วินาทีนะครับหลายท่านนะครับถามว่าระบบช่วงล่างเป็นยังไงหนึบแน่นไหมสำหรับ MU-X 1.9 Ultimate คันนี้ก็แน่นอนครับ ระบบด้านหน้านะครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น Double Wishbone Coil Spring เหล็กกันโคลงและช็อคอัพนะครับ ส่วนด้านหลังครับ Five Link ในรุ่นนี้นะครับ Five Link Suspension มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้รับและซับแรงกระแทกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะถนนอย่างไรนะครับเมื่อทรงตัวดีแล้วขับเคลื่อนดีแล้ว ระบบเบรกก็ต้องมาพร้อมกันครับ เพราะว่าหน้าหลังเนี่ยใน MU-X 1.9 คันนี้เป็นดิสซีล้อครับคุณผู้ชมครับ พร้อมคลีบระบายความร้อน และที่ถามกันมามากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คืออัตราสิ้นเปลืองนะครับในการขับขี่ในเมืองนะครับ จากการทดสอบครับตัวเลขก็ใช้ได้ทีเดียวครับ อยู่ที่เฉลี่ย 9-10 กิโลเมตรต่อลิตรครับ